สวัสดีครับ เช่นเคยครับ ผมปรีชาอสังหานะครับ รวมถึงช่องขายที่ดูที่คอมนะครับ วันนี้เรามาลงพื้นที่ตรงนี้ครับ เห็นไหม ตรงนี้มีพื้นที่1 ไร่นะครับ ติดถนนลาดยาง ครับหน้ากว้างก็จากนี้ไปถึงนู้นนะครับประมาณสัก30-40 เมตรนะครับ อ่ะที่ผมพาชมดีกว่ามา โอเค นี่ครับ เข้ามานะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นทางโค้งนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องห่วงเพราะมีติดถนนสองด้าน ด้านหน้าเราใช้ประโยชน์ได้เลย เป็นหัวไร่ไปนาของเราได้นะครับ แล้วด้านหลังเป็นทุ่งยาวๆกว้างๆลมจะปลุกโปรกนะครับ เนี่ยเราจะเดินจากด้านหน้าลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ห่างอบตแค่500 เมตรห่างโรงเรียนวังดาล ก็500 เมตรครับเนี่ยให้ดู เพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับ นะ เนี่ยน้ำไฟอยู่หน้าที่สายอินเทอร์เน็ตมีครบทุกอย่างครับ เห็นไหมครับมันจะติดถนนคอนกรีต และติดถนนลาดยางนะครับ ตรงนี้หัวไร่ไปนาเราใช้ประโยชน์ได้นะครับที่ถมไว้แล้วครับเนี่ยเห็นไหมถมเสมอถนนเลยนะครับ ลมโกรกๆอย่างเงี้ยเพราะว่าข้างหลังที่เราเป็นชายทุ่งนะครับ กว้างๆเนี่ยที่มีทั้งหมดนะครับ1 ไร่ คุณจะเหมาก็ได้นะครับ คุณจะเหมาก็ราคาอีกราคาหนึ่งหรือคุณต้องการแค่งานหนึ่งก็อีกราคาหนึ่งนะครับผมบอกไปเลยก็ได้งานละ 250,000นะครับมีทั้งหมด4 งานตอนนี้ แล้วก็ถ้าเหมาแปลงนะครับผมเหมาคือ 850,000นะครับนี่ นะ ที่สวยด้วยชุมชนเยอะแยะมากมายนะครับนี่ ถมได้ด้วยงามๆด้วยสวยๆอย่างเงี้ย ลงจากคอนกรีตมานิดเดียวเองแล้วท่านหน้าคือถนนลาดยางนะครับไปนู้นก็เป็นบ้านอะไรนะ
ทำพวกผักไฮโดร
ไฮโดรผักไฮโดรผักโรงเรือนนะบ้านตรงนั้นนะ ลมโกรกๆมีไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมทุกอย่างนะครับขาดอย่างเดียวคือคนซื้อนะ <laughs> เอาสนใจก็กริ้งกลางมันครับถ้าแปลงหนึ่งครับถ้าแบ่งนะงานละ 250,000แต่ถ้าเหมาคือเหมาแปลงครับ1 ไร่เนี่ย 850,000ครับนะ ของดีราคาถูกอีกแล้วครับท่านนะ สวัสดีครับ